สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง A Nightmare on Elm Street เป็นหนังปี 2010 ถ้าไม่อยากตายห้ามนอนหลับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าดีน เขาพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในร้านอาหารแค่เพียงลำพัง โดยที่ไม่มีใครเลยสักคน และด้วยความสงสัยเขาเลยเดินไปดูที่ด้านหลังของร้าน และถูกเฟรดดี้ฟันเข้าที่มืออย่างจัง ก่อนที่ดีนจะสะดุ้งตื่นขึ้น และพบว่ามันเป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น แต่ทว่าบาดแผลกลับเกิดขึ้นที่มือของเขาจริงๆ ไม่นานนักคริสเพื่อนของเขาก็มาหาที่ร้านตามที่นัดหมายกันเอาไว้ ดีนเลยเล่าให้เธอฟังว่าเขาไม่ได้นอนมา3 วันแล้ว เพราะมีบางอย่างกำลังตามล่าเขาอยู่ และถ้าเขาเผลอหลับเมื่อไหร่ มันก็จะมาฆ่าเขาในทันที คริสได้ช่วยปลอบใจว่ามันเป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น แต่ดีนกลับโมโหจนทำกาแฟหกใส่คริส เธอเลยต้องขอตัวไปทำความสะอาดเสื้อผ้าในห้องน้ำ และด้วยความเหนื่อยล้า ดีนก็ได้เผลอหลับไปอีกครั้ง โดยที่เขาไม่รู้ตัว เฟรดดี้จึงได้โผล่ออกมาในทันที และพยายามที่จะฆ่าเขา แต่คริสกลับเห็นว่าดีนกำลังจะลงมือทำร้ายตัวเอง จนในที่สุดเขาก็ต้านแรงของมันไม่ไหว และถูกจัดการในที่สุด ต่อมาในพิธีศพของดีน เพื่อนๆและญาติพี่น้องต่างมาร่วมแสดงความไว้อาลัย คริสที่อยู่ในงานนั้นด้วย เธอก็มองเห็นตัวเองในวัยเด็กที่มีรอยกรงเล็บเกิดขึ้นทั่วร่างกาย ก่อนที่เฟรดดี้จะกระชากเธอลงไปในหลุม จนเธอสะดุ้งตื่นขึ้น และพบว่ามันเป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น และเมื่อคริสเดินมาดูภาพที่ตั้งอยู่ในงาน เธอก็ได้พบกับรูปถ่ายของเธอและดีนในวัยเด็กทำให้คริสถึงกับงง เพราะเธอเพิ่งจะรู้จักกับดีนในตอนเรียนมัธยมเท่านั้น แถมการเสียชีวิตก็ยังดูผิดธรรมชาติอีกด้วย เจดแฟนหนุ่มของเธอเลยบอกว่าใครจะไปจำเรื่องตอนเด็กได้ และดีนก็แค่เล่นยาเกินขนาดจนทำให้ประสาทหลอนก็เท่านั้น ก่อนที่แนนซี่เพื่อนของพวกเขาจะเดินเข้ามาพูดว่าสิ่งที่ดีนพูดนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะเธอก็เคยฝันถึงเฟรดดี้เช่นกัน ซึ่งมันก็ทำให้เจดถึงกับหัวเสีย เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรที่ไร้สาระพวกนี้ในคืนนั้นเอง ขณะที่แนนซี่กำลังนอนหลับ เฟรดดี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แต่โชคดีที่เธอสามารถตื่นขึ้นมาได้ทันเลยทำให้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนคริสเธอก็ถามแม่เกี่ยวกับเรื่องของดีน แต่แม่ก็ดูเหมือนว่าจะจำไม่ได้ และบอกให้คริสลองไปหาภาพเก่าๆดูที่ห้องใต้บันได ซึ่งที่นั่นเธอก็ได้พบกับเสื้อตัวเดียวกับที่เห็นในความฝัน นั่นจึงหมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เป็นได้วันรุ่งขึ้น ขณะที่คริสกำลังเรียนประวัติศาสตร์อยู่นั่นเอง อยู่ดีๆทุกสิ่งรอบตัวของเธอก็หยุดนิ่ง พร้อมกับเฟรดดี้ที่ปรากฏตัวขึ้น มันบอกกับเธอว่าเด็กดีไม่ควรที่จะหลับในห้องเรียน และหลังพูดจบมันก็ตรงเข้ามาหาเธอ พร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคม คริสจึงร้องออกมาด้วยความตกใจ ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นและได้พบกับเส้นผมของตัวเองที่ถูกฟันจนขาดกองอยู่บนโต๊ะในคืนนั้นเจสจึงมาอยู่เป็นเพื่อนเธอที่บ้านเนื่องจากคริสเริ่มจะกลัวว่าตนเองจะมีจุดจบเช่นเดียวกับดีนและในตอนกลางดึกเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มันดันหลุดออกไปข้างนอกคริสจึงรีบออกไปตามมันกลับมาและทันใดนั้นเองเฟรดดี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเธอเลยวิ่งหนีกลับเข้ามาในบ้านแต่มันก็กลายเป็นโรงเรียนอนุบาลที่เธอเคยเรียนในวัยเด็กและเฟรดดี้ก็รอเธออยู่ที่นั่นพร้อมกับตรงเข้ามาหาแต่คริสก็โชคดีที่ดันตื่นขึ้นมาได้เสียก่อนเธอเลยรีบลุกขึ้นไปล้างหน้าเพื่อไม่ให้เผลอหลับไปอีกและเมื่อกลับมาที่เตียงเฟรดดี้ก็โผล่เข้ามาจัดการกับเธอได้สำเร็จเพราะทั้งหมดมันคือฝันซ้อนฝันที่เกิดขึ้นนั่นเองเจสที่ได้เห็นทุกอย่างก็กลัวจนรีบวิ่งหนีออกมาข้างนอกเขามายังบ้านของแนนซี่และบอกว่ามีใครบางคนฆ่าคริสในตอนที่เธอกำลังนอนหลับแต่เหมือนว่าตำรวจจะไม่คิดแบบนั้นเพราะไม่มีหลักฐานใดๆของคนร้ายทำให้เจสถูกจับในข้อหาฆาตกรรมในทันทีแต่ทว่าวันรุ่งขึ้นผู้คุมก็มาเรียกให้เจสออกจากห้องขังเนื่องจากมีคนมาช่วยประกันตัวแต่เมื่อเขาเดินออกมาข้างนอกอยู่ดีๆพื้นที่รอบตัวมันก็กลายเป็นโรงงานร้างซะอย่างนั้นเจสจึงรู้ตัวว่าเขากำลังอยู่ในความฝันและพยายามที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นทันใดนั้นเองเฟรดดี้ก็ปรากฏตัวขึ้นและตรงเข้ามาจัดการกับเขาเป็นรายต่อไปทำให้นักโทษที่ถูกขังอยู่ในห้องเดียวกันต้องกลายเป็นผู้ต้องหาในทันทีส่วนแนนซี่และเควินตินแฟนของเธอพวกเขาก็พูดคุยกันถึงเรื่องความฝันที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันมักจะเป็นโรงเรียนอนุบาลที่เฟรดดี้จะไล่ต้อนให้พวกเขาไปที่นั่นที่สำคัญทั้งคู่ก็ไม่ได้นอนมาระยะหนึ่งแล้วเพราะกลัวว่าจะถูกจัดการไปด้วยเควินตินเลยบอกว่าถ้าเราไม่นอนเกิน70ชั่วโมงสมองจะปิดการทำงานเป็นเวลา 2-3 วินาทีเพื่อทำการฟื้นฟูตัวเองหรือเรียกว่าสภาวะหลับช่วงสั้นและนั่นก็หมายความว่าเราจะแยกความจริงและความฝันออกจากกันไม่ได้หลังจากกลับมาที่บ้านแนนซี่ก็ถามกับแม่ว่าเธอเคยมีความเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆที่เสียชีวิตบ้างหรือเปล่าและรู้จักผู้ชายที่ชื่อว่าเฟรดดี้บ้างไหมทำให้แม่รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและรีบปฏิเสธว่าเธอไม่เคยได้ยินอะไรพวกนั้นมาก่อนหลังจากนั้นแม่ก็แอบโทรหาใครบางคนและบอกว่าแนนซี่เริ่มที่จะจำเรื่องราวในอดีตได้แล้วซึ่งแนนซี่ที่ยังไม่รู้ตัวเธอก็ได้มานอนแช่ในอ่างน้ำและเผลอหลับไปในความฝันของเธอนั้นมีหิมะตกลงมาในห้องนอนและเมื่อเดินออกไปดูข้างนอกก็ได้พบกับโรงเรียนอนุบาลที่เธอเคยเรียนมาก่อนทันใดนั้นเองเฟรดดี้ก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังแนนซี่เลยบอกว่าแกไม่มีอยู่จริงเฟรดดี้เลยเดินเข้ามาใกล้ๆและพูดว่าจำไม่ได้หรือไงเธอเคยเป็นคนโปรดของฉันแต่ก่อนที่มันจะลงมือทำอะไรเสียงของโทรศัพท์ก็ดังขึ้นจนทำให้เธอสะดุ้งตื่นและรอดมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งก็เป็นเควินตินที่โทรมาบอกเรื่องที่เจสเสียชีวิตแนนซี่จึงขอร้องให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนเธอที่บ้านจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันหาข้อมูลของโรงเรียนอนุบาลแต่เนื่องจากมันถูกปิดมาแล้วหลายปีก็ทำให้ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนักแนนซี่และแอบไปค้นดูเอกสารเก่าๆในตอนที่แม่ออกไปข้างนอกทำให้เธอได้พบว่าที่จริงแล้วทุกคนเคยเรียนที่เดียวกันมาก่อนรวมถึงเพื่อนๆที่เสียชีวิตไปแล้วอีกด้วย ทันใดนั้นเองแม่ก็ได้กลับบ้านมาพอดีแนนซี่เลยถามว่าทำไมแม่ต้องปิดบังเรื่องนี้ด้วยในตอนแรกแม่ก็เหมือนว่าจะไม่ยอมพูดอะไรแต่เมื่อถูกกดดันอย่างหนักแม่ก็ยอมเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นมีภารโรงที่ชื่อว่า Freddy Krueger เขาเป็นคนอัธยาศัยดีและเป็นที่รักของเด็กทุกคนโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้ใบหน้าอันเป็นมิตรนั้นแฝงไปด้วยความชั่วร้ายจนเมื่อเวลาผ่านไปผู้ปกครองคนอื่นๆก็เริ่มสังเกตเห็นว่าลูกของตัวเองมีรอยกรงเล็บเกิดขึ้นทั่วร่างกายและจากคำให้การของเด็กๆก็บอกว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของเฟรดดี้ผู้ปกครองได้แจ้งเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เฟรดดี้ก็ดันไหวตัวทันและหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้เสียก่อนทุกคนเลยเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับเพราะไม่อยากให้กระทบต่อสภาพจิตใจของลูกๆนั่นเองแต่แนนซี่ก็ยังไม่ยอมเชื่อเพราะเธอคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้อย่างแน่นอนเธอและเควินตินเลยจะไปตามหาเด็กคนอื่นๆที่ยังรอดชีวิตแต่พ่อของเขาก็ดันขับรถมารับตัวไปเสียก่อนเพราะเควินตินนั้นจำเป็นต้องไปแข่งกีฬาว่ายน้ำเพื่อชิงทุนเรียนต่อที่มหาลัยแนนซี่จึงต้องไปหาข้อมูลด้วยตัวเองทำให้เธอได้พบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเพราะเด็กคนอื่นๆได้เสียชีวิตไปจนหมดแล้วนั่นเองส่วนเควินตินในขณะที่เขากำลังแข่งว่ายน้ำด้วยร่างกายที่อดนอนมาเกิน70ชั่วโมงมันก็ทำให้สมองหยุดทำงานไปชั่วขณะร่างกายของเขาจึงค่อยๆจมลงไปในน้ำและความฝันมันก็พาเขามาพบกับเหตุการณ์ในอดีตที่ Freddy Krueger ได้หนีกลุ่มผู้ปกครองเข้าไปแอบในโรงงานร้างเขาเอาแต่ร้องตะโกนว่าผมไม่ได้เป็นคนทำแต่พ่อของเควินตินก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อยเขาโยนถังจุดน้ำมันเข้าไปข้างในเพื่อกดดันให้เฟรดดี้ยอมออกมาแต่ทว่าเปลวไฟนั้นกลับจุดติดกับเครื่องยนต์จนเกิดการระเบิดขึ้นและส่งผลให้เฟรดดี้เสียชีวิตก่อนที่เควินตินจะฟื้นขึ้นมาเพราะถูกปั๊มหัวใจจากนั้นเขาก็ตรงมาต่อว่าพ่อที่ตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยทั้งๆที่เฟรดดี้อาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ได้พ่อเลยพยายามที่จะอธิบายเหตุผลแต่เควินตินก็โมโหจนเดินหนีไปแนนซี่จึงชวนให้เขาไปตามหาโรงเรียนอนุบาลแห่งนั้นด้วยกันเผื่อว่าจะได้อะไรมากขึ้นแต่ระหว่างที่จะออกไปแนนซี่ก็เข้าสู่สภาวะหลับช่วงสั้นทำให้เธอได้เห็นวิญญาณของคริสที่ชวนให้ไปอยู่ด้วยแต่เควินตินก็เข้ามาเรียกสติได้ทันก่อนที่เฟรดดี้จะมาเอาตัวเธอไปจากนั้นเขาก็แวะมาที่ร้านขายยาเพื่อจะซื้อแอมเฟตามีนเพราะมันจะช่วยให้พวกเขาไม่เผลอหลับไปอีกแต่ทว่าเภสัชกลับไม่ยอมจ่ายยาให้กับเควินตินเนื่องจากเขาไม่มีใบรับรองแพทย์ที่จะสามารถซื้อได้แนนซี่ที่รออยู่บนรถเธอก็เผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวเฟรดดี้จึงโผล่เข้ามากระชากตัวเธอแต่แนนซี่ก็สามารถตื่นขึ้นมาได้ทันเธอเลยตัดสินใจใช้ที่จุดบุหรี่จิ้มใส่แขนของตัวเองเพื่อไม่ให้เผลอหลับไปอีกจากนั้นเธอก็ลงมาหาเควินตินที่ร้านขายยาแต่สภาวะหลับช่วงสั้นก็ยังคงตามมาเล่นงานจนตอนนี้เธอไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงและความฝันได้อีกต่อไป เธอคว้าเสื้อของมันก่อนที่จะล้มลง และพบว่าเศษเสื้อผ้าของเฟรดดี้ได้หลุดติดออกมาในโลกแห่งความจริงด้วย แต่แนนซี่ก็ถูกมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ และต้องส่งตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาลในทันที ที่นั่นหมอได้วินิจฉัยว่าแนนซี่พักผ่อนไม่เพียงพอ เลยทำให้มีอาการประสาทหลอนเกิดขึ้น ทางโรงพยาบาลจึงได้เรียกให้แม่ของเธอมาเซ็นรับรองการฉีดยาสลบ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเธอนอนหลับเฟรดดี้ก็ต้องมาฆ่าเธออย่างแน่นอน แต่เมื่อหมอเดินกลับเข้ามาในห้อง พวกเขาก็พบว่าแนนซี่ได้ถูกเควินตินพาหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และระหว่างทางที่ตามหาโรงเรียนอนุบาล เควินตินก็ได้เอาอะดรีนาลีนที่ขโมยจากโรงพยาบาลมาใช้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเลยสักนิด เพราะเฟรดดี้ก็ยังคงตามมาหลอกหลอนทั้งคู่ จนรถพุ่งตกลงไปข้างทาง และเมื่อพวกเขามองออกไปตรงด้านหน้า ก็ได้พบกับโรงเรียนอนุบาลที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ซึ่งภายในนั้นเควินตินก็มีอาการหลับช่วงสั้นบ่อยมากขึ้น จนเขาแทบจะสติแตก ทั้งคู่เลยพากันลงมาที่ชั้นใต้ดิน ที่เป็นห้องทำงานของ Freddy Krueger เพราะมันต้องมีอะไรที่ช่วยคลายปมปริศนาที่พวกเขาถูกตามล่าอย่างแน่นอน ซึ่งที่ด้านหลังแผ่นกระดานก็มีห้องลับซ่อนอยู่ มันเลยทำให้ความทรงจำที่แสนเจ็บปวดในวัยเด็กกลับคืนมา เควินตินได้พบกับภาพที่เฟรดดี้ถ่ายเอาไว้ มันเป็นภาพอนาจารของเด็กๆทุกคนที่เสียชีวิต และนี่ก็เป็นเหตุผลที่พ่อแม่ของพวกเขาต้องฆ่ามัน และปิดบังเอาไว้ เพราะไม่ต้องการให้เด็กๆจำเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ส่วนเฟรดดี้มันก็แค่หลอกให้พวกเขามาที่นี่ เพื่อให้จำทุกอย่างได้ จะได้ฆ่าอย่างสาสมใจ เควินตินจึงเริ่มหมดหวัง เพราะไม่ว่าเขาจะทำยังไง เฟรดดี้ก็ต้องฆ่าพวกเราอยู่ดี แต่แนนซี่เธอเหมือนจะรู้ทางออก เพราะถ้าเธอเอาเสื้อของมันออกมาจากความฝันได้ เธอก็ต้องพาเฟรดดี้ออกมาได้ด้วยเช่นกัน เธอจึงเริ่มวางแผนกับเควินติน โดยเธอจะนอนหลับเพื่อหลอกให้มันออกมา ระหว่างนั้นเควินตินก็จะปลุกให้เธอตื่นขึ้น และพามันกลับมายังโลกแห่งความจริง เพื่อจัดการให้มันไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป และเมื่อเริ่มทำตามแผนการกลับกลายเป็นเควินตินเสียเองที่เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เฟรดดี้เลยเข้ามาจัดการกับเขาเป็นคนแรก ก่อนที่เสียงร้องของแนนซี่จะช่วยดึงดูดความสนใจของมันเอาไว้ได้ มันจึงได้ทำให้พื้นทางเดินกลายเป็นบ่อเลือดขนาดใหญ่ จนร่างกายของแนนซี่จมดิ่งลงไปข้างล่าง เธอร่วงตกลงมาที่เตียง และถูกตรึงเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ เฟรดดี้เลยได้โอกาสตรงเข้ามาจัดการกับเธอ แต่เควินตินก็ใช้อะดรีนาลีนที่เหลืออยู่ฉีดใส่เธอจนตื่นขึ้นมาได้ทันทำให้เฟรดดี้ถูกส่งมาในโลกแห่งความจริง แนนซี่จึงได้ใช้โอกาสนี้หยิบที่ตัดกระดาษขึ้นมาจัดการกับมันได้สำเร็จ แต่ก่อนที่จะกลับออกไป พวกเขาก็จุดไฟเผาที่นี่ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่สองแต่เมื่อเธอกลับมาถึงที่บ้าน เงาในกระจกของแม่ก็กลับกลายเป็นเฟรดดี้ที่ปรากฏขึ้น ก่อนที่มันจะกระชากตัวแม่ของเธอเข้าไป และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเฟรดดี้นั้นเขาเป็นภารโรงโรคจิตที่แอบล่วงละเมิดเด็กๆอยู่บ่อยครั้งไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กผู้ชายจนกระทั่งมันได้ถูกกลุ่มผู้ปกครองจัดการเฟรดดี้มันก็กลายเป็นปีศาจที่เป็นฝันร้ายของเด็กๆโดยที่ไม่มีใครสามารถหนีรอดจากมันไปได้เลยสักคนซึ่งบางทฤษฎีก็บอกว่าเควินตินและแนนซี่ได้ถูกเฟรดดี้จัดการตั้งแต่ที่พวกเขาหลับไปที่โรงเรียนอนุบาลแล้วและบางทฤษฎีก็บอกว่าเฟรดดี้นั้นได้ย้ายตัวเองมาอยู่ในกระจกเพื่อให้ง่ายต่อการสังหารมากขึ้นหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 5.2 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 15% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ